สวัสดีค่ะ รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวมาแล้วจ้า วันนี้นะคะแป๋มจัดเป็น Toyota Altis นะคะ ทั้งสองคันนี้ค่ะคือรุ่น หนึ่งจุดแปด อี หนึ่งจุดแปด อี โฉมปี สองพันสิบแปด ทั้งสองคันเลยนะคะ เผื่อว่าใครอยากได้รุ่น หนึ่งพันแปดร้อย บ้างนะคะ ก่อนหน้านี้รีวิวตัว หนึ่งพันหกร้อย ไปเยอะมากๆเลยนะคะสองคันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ใครที่ตามหาอยู่มาทางนี้เลยค่ะสองคันนี้รถสวยสภาพเกรด A น้องๆ ป้ายแดงแน่นอนสภาพนางฟ้าเลยนะคะ ก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วกดถูกใจเป็นกำลังใจให้แปมหน่อยนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ยังไม่รู้จักกันเรากดติดตามไว้ก่อนได้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆคันต่อไปแปมมีรถสวยเกรด A อีกเยอะแยะมากมายหลายคันเลยนะคะ จะมาทยอยรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะคะในวันนี้ดูสองคันนี้ไปก่อนนะคะสองคันนี้บอกเลยนะคะ ลูกค้าว่าสวยกริบแน่นอน นี่ สองคันนี้อ่ะ หนึ่งจุดแปด อี เหมือนกันนะคะ แต่ราคาต่างกันนะคะ ราคาต่างกันอยู่ที่ สองหมื่น นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าต่างกันยังไงนะคะอ่ะเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะคะ คันนี้คือ หนึ่งจุดแปด อี โฉมปี สิบแปด ค่ะ คันนี้ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนคันนี้ หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบแปด เหมือนกันเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ต่างกันอยู่ที่ สองหมื่น นะคะ ต่างกันอยู่ที่ สองหมื่น เดี๋ยวมาดูนะคะว่าต่างกันยังไงอ่ะเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ไฟหน้านี่เป็นแบบมัลตินะคะ หนึ่งจุดแปด อี จะได้แบบมัลติอยู่นะคะ แต่โคมหน้านี่สวยๆใสๆค่ะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ สีบรอนเงินสีดูแลรักษาง่ายมากๆ สียอดนิยมเลย กระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยๆเงาๆนะคะ กระจังหน้าแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้ก็เช่นกันนี่ไฟหน้าเหมือนกันเลย ไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่หมอง สภาพกริปเหมือนกันเลยนะคะ กระจังหน้าก็เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะกริปเลยนะคะ คันนี้เขาเรียกโฉมหน้าฉลามนะลูกค้า ทั้งสองคันนี้เรียกโฉมหน้าฉลามนะคะ สองคันนี้ด้านหน้าเหมือนกันเลยนะอ่ะล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบหก นิ้ว ล้อแม็กสวยๆ ยางดันลอปด้วยนะคะ ยางลูกค้าดูค่ะ ได้ปี ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองคัน ล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงานสภาพสวยๆ กริบๆเลยลูกค้าดูนะคะ ด้านข้าง อือหือกริบค่ะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจก ตัวนี้กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้านะลูกค้า เดี๋ยวให้ดูด้านใน ปรับแล้วพับด้วยไฟฟ้านี่ ปรับแล้วพับด้วยไฟฟ้านะคะ แอร์ เป็นแบบสวิงแบบนี้เลยนะคะ เปิดปิดได้ กุญแจไขสตาร์ทค่ะ นี่ค่ะกุญแจเป็น jackknife key นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน โลนะคะ ปัจจุบันคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลค่ะ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มค่ามากๆเลย สภาพสวยมากๆค่ะ พวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ เครื่องเสียงนะคะ สเปคโรงงานนี่แท้เดิมเลยนะคะ เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือฟังเพลงได้ เสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ แอร์เป็นอนาล็อกนะคะสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด อี หัวเกียร์สวยๆ ฐานเกียร์เป็นเป็น piano black สวยๆด้วยนะคะ นี่ มี โหมดสปอร์ตเพิ่มมานะคะสำหรับ หนึ่งพันแปด อี มีโหมดสปอร์ตด้วยเร่งทรงเร่งแซงวิ่งทางไกลนี่คือสบายเลยขับมันแน่นอนนะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ ไม่เหมือนตัว หนึ่งจุดหก จี นะ นี่ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด อี ได้ภายในดำได้เป็นเบาะผ้าปรับแมนนวลนะคะ สวยๆค่ะ แผงประตูนะคะ สวยๆเนียนๆ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บาน ออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ให้ดูหัวน็อต หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะ เนียนมากๆค่ะ นี่กริปเลยนะคะ แล้วไม่มีรอยตัดรอยต่อรอยเชื่อมนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อ นี่ค่ะ ห้องโดยสารสวยๆนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านค่ะ ไม่มีรอยเจิมรอยยันเลย รถสวยๆเดิมๆไม่ช้ำค่ะ คันนี้นะคะ ใครสนใจติดต่อแปมเข้ามาเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ นี่ด้านหลังดูค่ะ สวยๆเลย ไฟท้ายไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่หมองนะคะ ใสกริบ นี่ค่ะ ใสๆเลย โลโก้โครเมียมต่างๆ อยู่ครบ ให้ดูโครเมียมใกล้ๆเลยค่ะ ไม่มีคราบกากคราบเกลือเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์เลยค่ะ แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดู อ่ะนี่ค่ะ ดูกันต่อเลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะ นี่ค่ะ ยางอะไหล่มีให้ครบๆเลยนะคะ เครื่องมือแม่ลงแม่แรง รอยเมคอาร์ตสวยๆ ชัดๆ ทุกจุดเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆ รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอน นี่ค่ะลูกค้า สภาพเกรด A รับประกันเลยนะคะ สามารถตรวจสอบข้อมูลเช็คแหล่งที่มานะคะ เช็คประวัติตัวรถได้เลยนะลูกค้า นี่ค่ะตัวน็อตนะคะ ที่บานพับฝากระโปรง ฝั่งขวาเนียนสวยกริบค่ะ ไม่มีรอยถอดแกะไขเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายต่อ นี่ค่ะ หัวน็อตบานซ้ายเอาไม่ใช่บานซ้ายฝั่งซ้ายนะคะ ก็เหมือนกัน เนียนกริบเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่รอยแต้มสีด้วยนะคะ เดิมๆจริงๆนะ รถเจ้าของเก่าดูแลรักษาได้ดีจริงๆค่ะ นี่สวยๆแบบนี้ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลย ดูด้านในฝั่งซ้ายกันบ้าง นี่ค่ะ คอนโซลหน้าเนียนสวยกริบ ไม่มีคราบกาวรอยถลอกรอยขีดข่วนเลยนะคะ คันนี้สวยมากๆเลย ราคาแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้า ได้อัลติสตัว หนึ่งจุดแปด อี ไปใช้เลยแล้วดูค่ะ สวยๆนะคะ เบาะไม่มีช้ำเลย ไม่มีฉีกขาดนะคะ นี่เปิดเก๊ะมาเล่มดำเจ้าของเก่าเขาก็มีให้นะ นี่ค่ะ คู่มือนะคะ เล่มทะเบียนมีพร้อมโอนด้วยนะคะ คันนี้ลูกค้าเล่มไม่เคยชำรุดหรือสูญหายนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ รถสวยเกรด A แน่นอน รถคันนี้ก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สมานะ ดูหัวน็อตค่ะเนียนสวยกริบอ่ะผมให้ดูแผ่นเพจปีผลิตชัดๆไปเลย เลขเครื่องเลขถังเดือนปีชัดเจนเห็นไหมคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติข้อมูลศูนย์ได้นะคะ รถว่ามีชนหนักมาไหมนะคะ เช็คประวัติทุกอย่างของคันนี้ได้เลย รับประกันค่ะ รถสวยเกรด A ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอน ถ้าลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะ ตรวจสอบพบเจอว่ารถเคยมีชนหนักมา สามารถเอารถมาคืนได้เลยนะคะ ยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ คันนั้นไปแล้วนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวมาดูคันนี้ต่อ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด อี เหมือนกันเลย ปีสิบแปด มาค่ะ นี่ ล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงานเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขนาด สิบหก นิ้วเหมือนกันนะคะ ดูค่ะ สเปคยาง ขนาดอยู่ที่ สิบหก นิ้ว ได้ยางดันลอปเหมือนกันเลยนะคะ และก็คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันด้วย นี่ให้ดูชัดๆเลย ทั้งสองคันนี้นะคะ ล้อแม็กลายเดียวกัน เป๊ะ ดูด้านใน ภายในห้องโดยสารสีดำเหมือนกันนะคะอาจจะแปมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ ชึ่งเดียวติดเหมือนกันนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนี่เลขไมล์ปัจจุบันคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน โลค่ะ หมายความว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยกว่ากันอยู่ สามหมื่น โลเนาะ เพราะคันเมื่อกี้ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่สี่เอ้ย หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กว่าโลนะคะ ไมล์จะต่างกันนะคะ ทำให้ราคารถนี่ไม่เท่ากันนะลูกค้า แต่รถสวยสภาพเกรด A เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะคะ นี่ค่ะ สเปคโรงงานกริปเหมือนกันทุกจุดดูนะคะ พวงมาลัยเนียนสวยเลยกริปค่ะ มีมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย ดูค่ะ นี่ ระบบไฟฟ้าระบบการทำงานต่างๆ ใช้ได้ทุกจุดนะคะ ลูกค้ามีการรับประกันนะคะ วารันตีให้นะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ออกรถไปแล้วสามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ น้ำมันเครื่องเราก็เปลี่ยนถ่ายให้ก่อนส่งมอบเลยนะคะ แล้วก็สปาห้องเครื่องห้องโดยสารทุกซอกทุกมุมให้เลยนะคะ ลูกค้าออกรถไปแล้วเติมน้ำมันวิ่งใช้งานได้ตามปกติเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย นี่ค่ะ สวยกริบนะคะ ใครสนใจนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะลูกค้า สองคันนี้นะคะ ออกรถศูนย์บาทได้เลย มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศนะคะ ใครอยู่จังหวัดไหนทำอาชีพอะไรแจ้งมานะ นี่ดูด้านท้ายค่ะ สวยๆ อ่ะให้ดูใกล้ๆ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ดูค่ะ ไฟท้าย ติดทุกจุด ไฟติดทุกดวงนะลูกค้า โลโก้และโครเมียมต่างๆ นี่ไม่มีคราบกากคราบเกลือเลยนะคะ สวยๆ เนียนๆ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆเลย นี่ ดูค่ะ สภาพ กริป เดี๋ยวผมเปิดข้างล่างให้ดู นี่ ยาไหลแม่แรงเครื่องมือ มีให้ครบนะคะ ดูรอยซีลค่ะ สวยๆ ดูเมคอาร์ตค่ะ คมๆ ชัดๆ แบบนี้ เห็นไหมคะ รถไม่เคยมีชนท้ายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครอยากมาดูรถจริงมาได้เลยนะคะ เข้ามาติดต่อแปมได้เลยที่ร้านสนุกคานะคะ อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าค่ะ อยู่ถนนร่มเกล้าเลย ใกล้กับมหาลัยเกษมบัณฑิต ใครมาไม่ถูกโทรหาแปมก่อนได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ ดูหัวน็อตฝั่งซ้ายนะคะ ลูกค้า ดูค่ะ เหมือนเพิ่งออกมาจากโรงงานเมื่อกี้เลยนะคะ สวยจริง สวยจริงค่ะสองคันนี้เชียร์เลย ใครได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ออกรถศูนย์บาทได้เลย ออกรถวันนี้ไปผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ปีใหม่แล้วนะ ใครยังไม่ได้รถกลับบ้าน ยังไม่มีรถไปเที่ยวนะคะ ไปต่างจังหวัด จัดเลย Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี โห อัตราการเร่งดีด้วยนะคะสำหรับเครื่อง พันแปดร้อย นะลูกค้า แล้วสมรรถนะนะคะ ดีมากๆเลย Altis เครื่องยนต์ก็ทนทานนะคะ ลูกค้าไม่จุกจิกด้วย นี่ค่ะ เลขเครื่องเลขถังปีผลิต เพจนี่กริปเลยนะคะ สภาพดีมากๆค่ะ ลูกค้า ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ใครชอบคันนี้จัดเลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลย มีเครดิตไม่มีเครดิตก็ออกรถได้นะคะ แล้วก็สามารถซื้อได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ ขอเป็นอาชีพที่ไม่ผิดกฎหมาย สามารถออกรถได้หมดเลยนะคะ ติดอะไรตรงไหนปรึกษาแปมก่อนได้ เดี๋ยวแปมแนะนำให้นะคะ โทรมาเลย เบอร์โทรด้านล่างขวามือ เดี๋ยวแปมพาไปดูตัว เอ่อห้องเครื่องนิดนึงไปค่ะ นี่ค่ะสำหรับ Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะ ได้เครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า ให้ดูค่ะลูกค้า ห้องเครื่องสวยๆเลยนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส อยู่ครบ แล้วดูนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆค่ะ น้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะ เครื่องแห้งๆแบบนี้เลย ฝาครอบเครื่องไม่มีแตกไม่มีหักค่ะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ลูกค้าดูค่ะ ห้องเครื่องสปาให้สวยๆแบบนี้เลย ดูนะคะ รอยเมคอัพคมๆ กลมๆ ชัดๆ ดูค่ะ หัวน็อตเนียนสวยทุกจุดไม่มีแกะถอดไขเลยนะคะ ฝาหน้าแท้เดิมนะคะ รอยเมคอัพรอยซีลสวยๆแบบนี้แท้เดิมโรงงานเลย สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะคะ ไม่เคยถอดแกะไข รับประกันเลยนะคะ รถสวยเกรด A จริงๆ นี่ค่ะ กริปเลยนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงาน รอยเอ่ออันนี้เขาเรียกว่าปั๊มตาโตต้าขออภัยนะคะ ปั๊มตาโตต้าอยู่ครบหมดนะคะ ดูค่ะ ให้ดูกันชัดๆ ทุกจุดเลย สวยๆนะคะ สวยจริงลูกค้า แล้วคานนี่ตรงๆค่ะ ไม่มีคดไม่มีงอลูกค้าดูนะคะ ถ้ารถมีชนมาคานไม่สวยแบบนี้แน่นอนนะคะ รับประกันเลยนะคะ รถสวยคัดเกรด A โครงสร้างเดิมนะคะ อันนี้ Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบแปด ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโล ใครสนใจจัดเลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ นี่เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยเป็น Duo วี วี ที ไอ นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ดูค่ะห้องเครื่องสวยๆ แบตเตอรี่เราเช็คค่าแบตให้ก่อนส่งมอบด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ดูค่ะ ให้ดูให้ดูโครงสร้างก่อนนะคะ นี่สวยกริบทุกจุดค่ะ รับประกันเลยลูกค้าออกรถไปไม่มีผิดหวังนะคะ ออกรถไปถ้าตรวจสอบพบเจอรถมีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเอามาคืนนะคะ ยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นแน่นอนนะคะ รับประกันรถสวยเกรด A ลูกค้าเอารถไปใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ใช้แบบสบายใจไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่มีผุไม่มีพัง ไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอน นี่ รับประกันเลย คันนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สิบแปด คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครชอบไมล์น้อยจัดคันนี้นะคะ ใคร ไม่ ไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะคะ ไมล์ต่างกันแค่ไม่เท่าไหร่ ราคา save กว่ากันนะคะ ก็จัดคันนี้เลย นี่คันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถฟรีดาวน์ได้ทั้งสองคันเลยนะคะ ใครต้องการแบบไหน จัดคันนั้นเลยนะคะ โทรหาแปมได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม เจ็ด เก้า หก หก นะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลย เซฟเบอร์ไว้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวหาไม่เจอนะคะ เซฟเบอร์ไว้ก่อนได้เลย แอดไลน์มาได้ค่ะ ใครด่วนโทรมาได้เลยนะคะแปมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้า บางเคสนะคะ บัตรประชาชนใบเดียวอนุมัติได้เลยภายใน สอง ชั่วโมง สามารถขับรถกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะคะ แล้วไปผ่อนอีกทีปีหน้าด้วยสบายๆเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยถูกมากนะ ใครสนใจรีบเลยนะคะ ช้าไม่ทันแน่นอน จะเข้าปลายปีแล้วนะคะ เข้าปีใหม่แล้วยังไม่มีรถกลับบ้านต้องจัดนะคะ ลูกค้าอย่าชะล่าใจออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเอาติดคันนี้นะคะ สวยกริบไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็หวังว่า จะมีประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ถ้าแบบผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าแปมจะเอารถสวย ๆ คันไหนมาให้ดูอีกนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ